อันนี้มันเป็นสมยังพ่อนี่
ส้มปักครับผมปลาส้มปักปลานวลจันทร์ครับ
ฮะ
ปลาส้มปักปลานวลจันทร์ครับ
โอ้คือมืดแต่เนาะน้องย้อนแสง
ปลากาย มันมีสองแบบครับผม
อะไร
อันนี้เป็นปลานวลจันทร์ครับ
อ่าฮะ
อันนี้เป็น ปลากายครับ
ปลากาย
ครับผม
ร้านอยู่ไสพ่อนี่ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ พี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ ต่างประเทศเด้อในประเทศก็ดีได้อพี่น้องเด้อสุผู้สุคนนั่นล่ะ สุหม่องสุบอลสุแก่สุมุมนะพี่น้องเนาะ มาผมมาพ้องเกื้อหรอครับกับบ่าวแดกทั้งช่องบ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแดกบ่มีหยังกินดอกกินอาหารบ้านๆเนี่ยพี่น้องจะกินแต่แนวนั่นหลายมื้อนี้มาบ้านๆแล้วแบบบ้านๆพี่น้อง ส้ม ปลาตองกาย แซ่บแซ่บพี่น้องผม ผมอดกินบ่ได้เลยกินกับมื้อนี้กินกับปลาแดกปลาแดกตอนสีกปลาแดกตอนกินกับส้มปลาตองกายเด้อพี่น้องเด้อครับปลาตองกายกับส้มปลาตองเอ้ยส้มปลา ส้มปลานวลจันทร์คือส้มหยังล่ะจำบ่ได้แต่ว่าไฮไลท์มันคือส้มปลาตองกายครับแซ่บอีหลีปลาตองกายเพิ่นฟักอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอีหลี มาพี่น้องมา เอ้าก่อนอื่นขออนุญาตเติมน้ำยาเด้อพี่น้องเด้อ กินปลาตองกายมันสิคาว โอ้อยาก มาพี่น้องเด้อขออนุญาตบาดคำคือเก่าล่ะพี่น้องเด้ออย่าว่าอย่าถืออย่าซ่ากันเลยพี่น้อง <coughs> มันคู่กัน ของมันคู่กันว่าเห็นหมดเลยพี่น้องญาติเพิ่นเห็นเนาะ หลบมุมจังหน่อยก่อนพี่น้องเด้อ <coughs> เพราะเป็นกระใสพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เล่นของขาวเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ของแท้เด้อบัดนี้จวดจ้าดฟาดปีนเด้อบัดนี้ กินกับส้ม ว้าย น้ำลายแตกพี่น้อง คือเก่าสารคามนั่งบ่ต้องเดี๋ยวเก็บท้องพี่น้อง มาลุยกันมานี่ อันนี้มันเป็นแนวแก้มนะพี่น้องเด้อผมว่าที่แรกว่าจะซื้อมา แก้มนั่นแหละพี่น้องมาซิมมึงโอ้ขอทา อืม ปลาเข้ากับมีบักถั่วบักแตง บักกระเทียม บักพริก หอม บ่แดกซื้อมาจากโคราชว่านพี่น้อง อันนี้ส้มปลาอันนั้น ผมไม่ได้ซิมอยู่ตัวนี้ อืม แห้งแซ่บคักบัดนี้ ครับไว้กินกับข้าว พี่น้อง ข้าวไว้กินกับเกลือ ก็ว่างได้กว่ามาพี่น้องกินข้าวปลานี่ปลากินข้าวสีปลาแดก ปลาแดกตอนพี่น้องปลาแดกตอน ปลาแดกตอน บุยเลย อืม อืม แซ่บพี่น้อง สมไหม สมพอดี สมปลาตองกาย ไปเห็นอยู่โคราชว่านครับเอาเลยผมซื้อมาสองห่อสองถุงเลย ขายถือพี่น้องถุงละ แปดสิบบาท ถุงหนึ่งมีสี่อัน ก็ไปพริกหน่อย อืม จำแก้วเป๊ะโหลดพี่น้อง พอกินของเพิ่นอยู่พี่น้อง อืม มากินกับแกล้มพี่น้องเอ้ยเข้ากันคัก แซ่บพี่น้อง โดนแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้กินจังซี่เพิ่น ส้มปลาตองกายโดนแล้วโดนอีหลี มันบ่แจ้งกันนะ อืม แซ่บคัก สุดยอดพี่น้อง โอ้ ลูกโดดเมื่อกี้มันก็จวดจ้าดฟ้าปีนให้พี่น้อง เอามาอีก อืม ปลาแดกตอน อืม ครับ มาต่อพี่น้องมาเนี่ยเมื่อกี้เพิ่นมาซื้อของครับพี่น้องแฟนผมบ่อยู่บ้านอืม เพิ่นอยู่อยู่แต่ว่าเพิ่นอยู่หลังบ้านผมเลยไปขายของครับพี่น้องอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อต่อคือเก่า อืม นั่นแม่ ผักแกง อืม ห่อใหญ่ๆพี่น้องห่อสมเพิ่นแหม แซ่บ อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ นี่แต่แซ่บๆ อืม ห่อใหญ่อีหลี ห่อใหญ่ๆพี่น้องห่อเพิ่นอื้อส้มเพิ่น ห่อละยี่สิบบาท อยู่ ใน เพิ่นมาขายอยู่ ในในโรงพยาบาลนั่นค่ายทหารอยู่โคราชเด้อพี่น้องเด้อโรงโรงโรงพยาบาลทหารบ่เอิ้นค่ายทหาร ว่านั่นพาหลานไปหาหมอพี่น้องก็เลยได้มาเลยซื้อมาเลยพี่น้อง อยาก เห็นแล้วผมเอาเลยผมบ่ บ่ต้องตัดสินใจยากเลย บ่เบิดดอก ว่าจะแก้มแมลงอะไรพี่น้อง บ่ยาก สาขาบ่าวแดกหลาย สาขาดื่ม บ่เบิดเด้อพี่น้องอิ่มแล้วพี่น้อง พอเด้อ มันหอยไง ไปแล้วก็เริ่มเผ็ด อืม พอพี่น้อง บ่เบิด บ่เบิดคือเก่า พอนะพี่น้องเนาะ อิ่ม กะเทิงเคยกินนำแหละพี่น้องไปขายของก็เลยกลับมาก็เลยเคยกินไปเลยก็เลยบ่นั่นไปเลยครับมันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามัน มันบ่ต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะเอ้า ส่ำนี้แหละครับสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หั้นกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสม ขอขอโทษขออภัยด้วยกันนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยอย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าลาอย่าหลังคือเก่าล่ะครับฮักกันแพงกันโดนๆนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อน มื้อมื้อสิเฮ็ดหยังสู่กินก็ท่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกมีซุมื้อแหละครับ แต่ว่ามาบ่เป็นเวลาเวลาดอกคิดถ่ายได้ยามใดก็แล้วกับส่งไปเลย เอ้าสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ